ข่อยลืมมาเบิ่งพวกเจ้าเอ้ย เมาตั้งแต่ไปตำบักหุ่งอยู่ในเฮือนพุ่น แล้วเรียบร้อยละนี่เด้ เป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าวะเหลืองอ้อยห้อยซะนี่เด้เห็นบ่สบายดีเพื่อนๆ Hello everyone บ่มีหยังอีกแล้วมาทอดไก่สู่กินอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ Just make some uh, fried chicken, some drumstick, you guys. ขามันนั่นแหละ Make some fried drumstick today. We add some I add some a little bit of uh flour, spice, some spice in it, and then uh, some curries in it a little bit. มาพวกเจ้ามากินนำกัน ทอดไก่เด้อมื้อนี้ทอดขาไก่ อากาศก็บักดีๆนึงดอกแต่ว่า มันไป มันเบิดยามเฮ็ดแล้วพวกเจ้าเอ้ย เรื่องดีๆอยู่อากาศนะแต่ว่ามันเบิดยามเฮ็ดละมื้อนี้ห้าสิบเนาะห้าสิบ fifty degree today, you guys. Weather pretty good. ห้าสิบห้าสิบ degree เด้อพวกเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อขาใหญ่ใหญ่นี่นะบ่มีหยังมาต้อนมาฝากเนาะช่วงนี้มันบ่มีเฮ็ดแล้วเนาะถ้าปีหน้าพุ่นละเด้อพวกเจ้าเอ้ยค่อยจังได้ไปเก็บเห็ดเก็บหอน คิดว่าวันจันทร์คันเอื้อยไปเก็บหอยจูบสิไปเก็บหอยจูบอีกพวกเจ้าเอ้ยมาติดตามมึงค่อยไปเก็บหอยจูบนั่นแหละหอยจูบมันพอไปได้อยู่คันห้าสิบนี่นะคันแบบมันห้าสิบดีกรีนี่มันไปเก็บหอยจูบได้อยู่เนาะเบิ่งพื้นเฮือนข่อยพวกเจ้าพื้นนอกซานข่อยใบไม้หล่นแล้วก็พร้อมทั้งอันน้ำมันนั่นแหละ อันมันดำเบิดพื้นน่ะเนาะแต่พ่อใหญ่บ้านเพิ่นสิอันเพิ่นสิเลิกออกซัมเมอร์นี่นะเพราะว่าไม้มันโดกแล้วเขาก็เลย เราก็เลยว่าสิทิ่มอยู่แล้วไม้นี่ละบัดตาปีต่อมาเพิ่นสิอันเอาออกไปนอกพุ่นสิอันสิเฮ็ดบ่อนเฮ็ดกินออกไปนอกพุ่นอีกแล้วบ่อนนอกซานนี่สิบ่เฮ็ดแต่บ่อนนั่งเล่นละล่ะเพราะว่ามันอันมันทอดอยู่แถวนี้ก็สิคอยเตาบาร์บีคิวไปเคิลอีกนี่พ่อใหญ่บ้านเฮ็ดอันบ่อนทอดให้อยู่นี่เนาะพวกเจ้านี่นี่นะเหลืองอ้อยๆจะเห็นบ่อืมทอดใส่แป้งกรอบน้อยเดียวบ่ใส่หลายปานใดเด้อพวกเจ้าเด้อนี่เด้อแต่น้อยเดียวพอให้มันแต่มันหย่ำกรอบแกรบกรอบแกรบหน่อยหนึ่งบ่ได้ใส่หลายเดือดใส่แล้วก็อันนั่นโลดเด้อหอมหอมหอมหุยหุยอืมหอมหุยหุยใส่กันนี่นะอีกจักหน่อยก็ได้ละแล้วก็จะเอาใส่ใหม่เนาะเป็นคลิปสั้นๆเด้อพวกเจ้าเด้อจักหน่อยก็สุกแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อเหลืองละเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่เหลืองอำลำซะพุ่นนะ Look at the color, you guys, so beautiful. นะ อืม ก็ได้ที่ละ อีกจักห้านาที ปะไว้อีกจักห้านาที ให้เพิ่นอันน่ะสุกทางในเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นอาจจะสุกทางนอก เพราะว่ามันเป็นขาไก่ใหญ่ได้พวกเจ้านี่นี่ขาใหญ่เห็นบ่นี่ขาใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้มันสุกทางในคักๆเนาะ อีกระหว่างห้านาทีเนาะเราต้องมาเอาออกกันเนาะพวกเจ้า Give it five more minutes, you guys, then it should be done. I want to make sure the inside is all cooked because the drumstick is really big. It's like a, a big drumstick, see? So I want to give it another five minutes to, um, you know, get it well done from the inside too. มันขานี่แห้งใหญ่บางคนนะพวกเจ้าเห็นบ่ทอดกินกับตำหมกทุงตำหมกหุ่งเด้อพวกเจ้าเด้อหมกหุ่งมีหน่อยหนึ่งสิตำหมกหุ่งค่ะก็อาจจะบ่ได้ตำให้เบิ่งดอกเด้อสิมีแต่สิทอดไก่นี่แหละจะขี้คร้านได้มื้อนี้เอาซ้ำนี่แหละมาให้เบิ่งเนาะ จักหน่อยสุกพวกเจ้ามาเบิ่งตอนสุกนำกันสุกแล้วพวกเจ้าได้ที่แล้วบัดนี้บ่โอ้ขาบักใหญ่ได้ที่ละเอาออกหวดหนึ่งแล้วก็สิทอดวางสามหวดพุ่นแหละเด้อพวกเจ้าเด้อว่าอัน ลูกข่อยมันมักกินนะพวกเจ้าถ้าสิบ่ตำบักหุ่งก็สิตำบักหุ่งน้อยหนึ่งหั่นแหละแล้วเขากินเนาะทอดไก่ทอดขาไก่เบ้อเร่อบักใหญ่มันสุกแล้วเด้อนี่เด้อพวกเจ้าเด้อนี่ขาไก่แล้วก็กระตำบักหุ่งเนาะทอดขาไก่เบ้อเร่อซะเอาออกใส่หั่นไว้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จังย้ายไปใส่จานนะนะขาบักใหญ่สุกแล้วเด้อข้อยสิเอาเจียใส่แบบสั้นเด้อพวกเจ้าเด้อข้อยมักจุบเจียจังสั้นแล้วมันสิสะเด็ดใส่เจียหั้นนะดูดน้ำมันออกเบิดหั้นนะแล้วเราก็เปลี่ยนเจียใหม่แล้วเราก็เปลี่ยนเจียใหม่ก็ดูดออกอีกแล้วก็จังเปลี่ยนไปใส่อันนั่นเนาะลงไปต่อลงไปต่ออีกเอาลงไปเรื่อยๆเด้อพวกเจ้าเด้ออาเดียวมาเบิ่งนำกันบัดแล้ว
เจ้าเฮ็ดอานาส้มตำนะเด้อนี่เด้อเด้อส้มตำแต่ว่าข่อยใส่อัน อหย่างก็ ข่อยใส่แครอทนำเด้อพวกเจ้าเพราะว่าบักฮุ่งมันหน่อยหนึงข่อยก็เลยตำแครอทใส่น้ำค่ะนะ อันนะผู้ใดที่บ่เคยลองตำแครอทใส่ลองตำเบิ่งเด้อพวกเจ้าเด้อตำใส่แครอทก็แซ่บแซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อ มันก็มีวิตามินอีกเนาะลองตำเบิ่งเด้อ ส้มตำแล้วก็ทอดไก่หั่นแหละเนาะมื้อนี้บ่มีหยังหลายมามากินข้าวนำกัน เบิ่งซ้ำคนนี้มันซ้ำ อันไฟดาดโอ้พวกเจ้าเอ้ยนี่เด้เอา ส้มตำไก่ทอดเนาะนี่เด้ Papaya salad. I add some carrots in there, you guys, just um to make some flavor. Carrots, you can make like a salad too. They're very good to make carrots. Carrot salad, they're very good too. ก็แซ่บคือกันนะพวกเจ้าผู้ใดบ่เคยลองตำแครอทลองตำเบิ่งเด้อหัวกะลดนะพวกเจ้า คันบ่เคยตำหัวกะลดลองตำเบิ่งเด้อแซ่บอหลีเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
ข่อยลืมมาเบิ่งพวกเจ้าเอ้ยเมาตั้งแต่ไปตำมะฮุ่งอยู่ในเฮือนพุ่น ไปเกียมเครื่องตำมะฮุ่งซะเนาะยังบ่ทันแล้ว ทั้งนี้สิไหม้เบิดเฮ้ยเนาะ เอาออกกันเด้อสุกแล้วนี่ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเป็นทางการ สุกแท้สุกว่า ทอด drumstick เนาะพวกเจ้าเนาะใหญ่ใหญ่พุ่นนะ สุกแล้วเด้อมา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 กินนำกัน Drumstick น้ำมันนี่ข่อยทอดเทื่อที่สองเนาะพวกเจ้าเนาะบัดนี้ก็แม่นหมายความว่าเขาก็ทิ่มเนาะ ข่อยทอดสองเทื่อเด้อคันข่อยทอดไก่ ข่อยสิบ่ปนไก่กับอันปลาปนน้ำมันปลาน้ำมันไก่นำกัน คันข่อยทอดไก่มันข่อยสิทอดสองเทื่อ แล้วก็หมายความว่าแล้วนี่แหละแล้ว ต่อไปก็แม่นทิ่ม ทิ่มบัดนี้ อากาศก็ดีดีเด้อพวกเจ้าเบิ่งพุ่นนะอากาศมื้อนี้ อากาศบักดีๆเด้อพวกเจ้าเด้อพุ่นนะ ห้าสิบมื้อนี้นะยังว่าอากาศดีแต่มันบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วมันกายยามเก็บเห็ดแล้วพวกเจ้า เด้ เบิ่งบรรยากาศเอาบรรยากาศมาให้ชมพร้อมนี่เด้ เด้ อืม บรรยากาศหลังบ้านข่อยที่ข่อยปลูกสวนนั่นแหละเนาะ เด้ มานี่เด้ไก่ทอดก็แล้วเรียบร้อยละนี่เด้ เป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าวะเหลืองอ้อยห้อยซะนี่เด้เห็นบ่ All done, you guys, with my drumstick wing. ขาไก่นั่นแหละเนาะพวกเจ้าทอด ทอดกรอบนี่เด้เห็นบ่แป้ง ทอดใส่แป้งทอดกรอบแหละลูกค่อยมักกินจังซี่เนาะ ทิศหนึ่งนี่ กินอยู่เทื่อหนึ่งเด้อพวกเจ้าจังซี่นะบ่ได้กินดุทอดไปสินะส่วนมากก็สิเป็นปิ้ง ปิ้งกระดูกข่างบ่หรือปิ้งหยังไปซั่นแหละ คือมื้อนั้นปิ้งซี้นหั่นแหละมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบใจทุกเม่นทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ Thank you everyone so much for watching. See you guys later. Bye bye.